นั่นไง พอเอผู้ชายแล้วแบบ มันล็อบบี้พี่อีก
ดนตรี
ขอบคุณครับ ก็ขอสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ก็คืนนี้นะครับก็ทีมของเรานะครับ จิ๊กโก๋ขาสั้นนะครับที่ใส่ขาสั้นไม่อะไรใส่ขายาวเดี๋ยวขี้หัว ใส่ขาสั้นเลยใส่ขายาวไปหลายคนขี้หัวขาดเองกัน ก็นะครับก็เป็นอนุรักษ์ประเพณีนะครับท้องถิ่นเพชรบุรีของคนนะครับก็มีการเล่นกีฬาวัวลานนะครับสมัยก่อนเนี่ยวัวเขาเอาไว้นวดข้าวเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องจักรแล้ววัวก็เลยเป็นกีฬานะครับก็เอามาเล่นกัน นะครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
วันนี้เราก็แข่งกันอยู่สองไข่นะครับไข่ไข่ไข่หวานนะครับไข่หวาน
พูดภาษาเพชร
ไข่ไข่หวานของจันนัดบานของอ้วงนะไข่ไข่หวานไข่หวานเจี๊ยบเลยว่ะ อ่าเพราะว่าเออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชิงไพ่ได้ว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้อาจารย์ตัดโชว์แข่งวัวนะ เดี๋ยวขอเพลงนะครับพี่
ขอขอเอง
แรงเลย ว่าใครฟังภาษาเพชรไม่ได้นะผมจะแข่งเข้า
โอตกบ้านนาก็ทางทาง ไข่หวานนะไข่หวานนะไข่หวานนะ
ไ
ไอ้ดอกจะโอนโอนไอ้ไข่หวานไม่เอามาที่เจ้าพานไอ้เจ้าไข่หวานไม่เอามาอยู่เป็นผัวที่ไหนไม่เคยมีใครบอกไม่กล้ารู้ถึงว่าบ้านที่นั่นอยู่ บอกว่ากู แต่กูไม่รู้ เจ้าไข่หวาน การของเราชายไม่ต้องใครเราก็ตัดแผล ไอ้ดอกจะโอนมึงเองมึงฆ่ามึงเกมึง
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม จิ๊กโก๋ขาสั้นอีกครั้งครับโอ้ยทีมนี้ โอ้ย
ตัวแรงนะ น่าจะโดนไปหลายแก้ว